ตึกถาวรวัตถุ อาคารที่เกิดสมัยรัชกาลที่ ห้า เพื่ออะไร ปัจจุบันเป็นอะไร ภาพ ตึกถาวรวัตถุหรือตึกแดง ตึกถาวรวัตถุ หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่า ตึกแดง ของหอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากร ตั้งอยู่ริมท้องสนามหลวงถนนหน้าพระธาตุกรุงเทพมหานครอาคารแห่งนี้เกิดขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า เพื่อใช้ในงานออกพระเมรุของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สวรรคต สี่ มค สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ที่มา ตึกถาวรวัตถุ งานก่อสร้าง พระเมรุมาตร สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศรัชกาลที่ ห้า ทรงมีพระราชปรารภว่าตามประเพณีการทำ พระเมรุใหญ่ เดิมนั้นเป็นการสิ้นเปลืองพระราชทรัพย์ในสิ่งไม่คงทนถาวร เพราะทำสำหรับใช้เพียงครั้งเดียว เมื่อเสร็จแล้วก็รื้อทิ้งไม่มีประโยชน์ ดังมีรับสั่งว่า เป็นการเปลืองพระราชทรัพย์ไปในสิ่งซึ่งมิได้ถาวร และมิได้เป็นประโยชน์สืบเนื่องไปนาน เป็นการลำบากแก่คนเป็นอันมากและได้ประโยชน์ชั่วสมัยหนึ่งแล้วก็อันตรธานไป ภาพ พระโกศทรงพระบรมศพสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมารประดิษฐานบนพระเมรุมณฑปประดับด้วยเครื่องสูงและดอกไม้สด การสร้างพระเมรุมาตรครั้งนี้จึงมีพระราชประสงค์ให้เป็นอาคารอย่างถาวร หลังเสร็จงานออกพระเมรุแล้วจะยกให้เป็นวิทยาทานสำหรับการเล่าเรียนของพระภิกษุสามเณร เรียกว่า สังฆิกเสนาราชวิทยาลัย และหากมีงานพระศพซึ่งต้องสร้างพระเมรุใหญ่ในท้องสนามหลวง ก็จะได้ใช้ตึกของวิทยาลัยนี้เป็นตั้งพระศพ งานออกแบบก่อสร้าง ตึกถาวรวัตถุหรือตึกแดงนั้นโปรดให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เป็นผู้ออกแบบหลังจากทรงวางศิลาฤกษ์ได้ สี่ ปีเศษในเดือนมกราคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม รัชกาลที่ ห้า ทรงมีพระราชกำหนดให้มีการพระราชทานเพลิงพระบรมศพ สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศแต่งานก่อสร้างแล้วเสร็จไม่ทัน จึงโปรดให้จัดที่พระอุโบสถเดิมของวัดบวรสุทธาวาสในพระราชวังบวรสถานมงคลส่วนงานก่อสร้างก็ค้างเลยจนสิ้นรัชกาล ถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก มีพระราชประสงค์จะทรงบูรณะอาคารซึ่งรัชกาลที่ ห้า ทรงสถาปนาค้างไว้ให้สำเร็จ ตึกแดงที่สร้างเสร็จในรัชกาลที่ หก ก็ถูกเปลี่ยนหน้าที่ไปเป็นหอพระสมุดสำหรับพระนคร ภาพ ห้องอ่านหนังสือภายในหอพระสมุดแห่งชาติ เมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เจ็ด ทรงขึ้นครองราชย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหนังสือและตู้หนังสือส่วนพระองค์ของรัชกาลที่ หก แก่หอพระสมุดแต่ปริมาณหนังสือมีมากที่จัดเก็บไม่เพียงพอจึงโปรดให้แยกหอพระสมุดออกเป็นสองหอคือ ภาพ รัชกาลที่ เจ็ด กับพระบรมวงศานุวงศ์และเสนาบดีหน้าหอสมุดวชิราวุธถนนหน้าพระธาตุเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า หอพระสมุดวชิรยานพระราชทานพระที่นั่งศิวโมกพิมานในพระราชวังบวรสถานมงคล ปัจจุบันคือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ และหอพระสมุดวชิราวุธโปรดให้ใช้ตึกแดง กระทั่งปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศตั้ง ราชบัณฑิตยสภา จึงพระราชทานสถานที่ด้านเหนือของหอพระสมุดวชิราวุธให้เป็นที่ทำการ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หอพระสมุดสำหรับพระนครเปลี่ยนชื่อเป็น หอสมุดแห่งชาติ และในปี สองพันห้าร้อยแปด มีการสร้างที่ทำการใหม่ที่ท่าวาสุกรี และย้ายไปในปี สองพันห้าร้อยเก้า ส่วนตึกแดงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทำเป็นอนุสรณ์ในวโรกาสที่รัชกาลที่ ห้า เสด็จประพาสยุโรปครบหนึ่งศตวรรษจึงจัดเป็น หอพระสมุดจุลจอมเกล้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติ